นะ
โอ้แต่ละน่ากินพี่
อืม อ่า
เติมน้ำก่อน เออพี่
เนี่ย
เป็นดุ้นนี่อย่างน่ะ
ไส้อั่ว
พี่มักไส้อั่วกะ
กระเทยเท่ามักไส้อั่วมันมักหอยมึงก่อน
อ๋อบักกินหอยมักไส้อั่วเป็นดุ้น
มากินหอยกินไส้อั่วอืม
โอ้แต่ละ
ลำ
โอ้ยาวขนาดนั้น
มันยุ่มยันอืม
มันยาวอ่ะ
อืม
อันนี้มันอย่างไรพี่ตำไข่กะ
ตำมะเขือ
นี่นะ
ใส่ไข่ต้มเออบ้านพี่ใส่ไข่ต้ม
ตำไข่ต้มเตอะ
ไปตำไข่ต้มอย่างตำมะเขือใส่ไข่ซีแกนนะรู้
อ๋อบ้านพี่สาวสองพันเมืองฝางฮ้องว่าตำมะเขือใส่ไข่ต้มแต่เนี่ย
อืมกับ
เวลาไปซื้อเขายังผมบอกว่าตำมะเขือใส่ไข่ต้ม
กับหอมด้วนโรกับหอมด้วนเนี่ย
กับหอมดวนเนี่ย
หอมด้วนนี่คือ งูจักกับหอมด้วน สะระแหน่
สะระแหน่
กับตำมะเขือเมืองอืม
บ้านน้องก็ห้องหอมดวน
นี่ยำบะแปบ
ยำหมูแป๊บ
อืม
คั่วกา
ยำแล้วก็เอามาคั่ว
อืม
ได้เจ็ดวันละ
ข้อกึ่นได้มันอ่ะ
ก็แช่แข็งไว้ถึงเมื่อไรจะกินก็มากินเนี่ยกะ
บะบูดกะ
มาบูด
มันนี่อย่างข้าวนุ่งงากะ ดำๆนะ
ใช่
ข้าวกำ
ใช่
กับมันสีดำแล้วปี้นี่
อันนี้เป็นห้องข้าวเหนียว
แล้วปี้บอกกินข้าวข้าวเหนียว
กินตัวนี้กะอันนี้เป็นห้องข้าวเหนียวอืม
กินข้าวเหนียว อ๋อ เงี้ยวเป็นคนทำกะ ของเงี้ยวกะแล้วเปิ้นแบบใส่ดอกเงี้ยวกะ
คนเมืองเนี่ย คนเมือง มาใส่ ข้าวเหนียวจื้อมันข้าวเหนียวคนเมืองฝางห้องข้าวเหนียวบ้านเมืองห้องอย่าง
ข้าวเหนียวเอ๊ะเป็นอย่างใดอ๋อ
ก็ข้าวเอาข้าวมาใส่เลือดแล้วก็เนี่ยเขามานึ่งนะกะ
อ๋อบ้านน้องจางไฮห้องเข้ากันจีน
ตอนตอน มันมีจีนไปแต่ก็เลือด
กับเปิ้นห้องเข้ากันจีนน่ะพี่
มันมามีจีนแต่ก็เลือดห้องข้าวเหนียว เอาจีนเนี่ยมาใส่
กินอยู่อย่างไทยและรสชาติเนาะ
มีสองจานเนี้ย ข้าวเหนียว
เข้ากันจีน
ข้าวเหนียว
บ้านเปิ้ลห้องข้าวกันจีน
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมา
จีนเจนอย่ามาไม่จีนจะกินเนี่ย
ข้าวเหนียวนี่คือคนเงี้ยวเนี่ยหรือใส่ดอกเงี้ยวของนั่นมีอ่ะ
คนเมืองเนี่ยมาเงี้ยวมาเงี้ยวอย่างเงี้ย
นี่
มีสองจานเนี้ย
สองจาน
อืม เอาไว้จานละโต๊ะโต๊ะนอกคุณจาน
อ๋อเอาไว้ให้เขา
อืม
จานละโต๊ะอ่ะ
อืมโต๊ะละจาน
กับจานละโต๊ะไง
โต๊ะละจาน
จานละโต๊ะ
โต๊ะละจาน
จานละโต๊ะพี่
โต๊ะละจาน
จานละโต๊ะ
มันก็อันเดียวกันนะกันมันโต๊ะละจานเนี่ยเป็นกันเนี่ยได้ปะเนี่ย
ก็จานหนึ่งมีโต๊ะเดียวอ่ะ
จานละโต๊ะโต๊ะละจานก็อันเดียวกันนะมึงจะมานี่เหลียวมาพอหน้ามาเถียงอย่าง
จานละโต๊ะโต๊ะละจาน โต๊ะละจานนี่ จานละโต๊ะ
โต๊ะละจานเขาไม่ขอนอกคุณจานอย่าง โต๊ะละจาน
จานหนึ่งมันได้โต๊ะหนึ่งก็จานละโต๊ะ
อืม โต๊ะละจาน
จานละโต๊ะ
ก็โต๊ะละจานโต๊ะนอกคุณก็จานโต๊ะนี้ก็จาน
กระจานหนึ่งอะโต๊ะหนึ่งไงกระจานละโต๊ะ
นั่นมันเหลียวพอหน้านี่อ่ะ
มันไม่ได้ว่าตัวนั้นจะขึ้นเสียงไซเปิ้ล
ก็เปิ้นว่าโต๊ะละจานโต๊ะละจาน มึงกับว่าจานละโต๊ะ
ลำ
อืม
อืมเนี่ยโคตรลงงงมากเนาะ
เออ
พี่อมว่ะ
อีนี่ไปอมอย่างเกี้ยวเลยกับไส้อั่ว
เนี่ย